คืนแรกผมมาพักที่ท่าเรือแม่ตะวอ อากาศช่วงเช้าค่อนข้างเย็นสบาย มีสายหมอกให้ได้ชม แม่น้ำเมยเป็นสายน้ำที่ไหลขึ้นเหนือ แทนที่จะไหลลงใต้เหมือนแม่น้ำสายอื่น
นี่นั่งเรือไปไหนกันนะ
ไปเที่ยวนาโต
ไปเที่ยวไหนนะ
นาโต
นาโตไกลไหม ฮะ
มา
ชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ราคาเท่าไหร่
ราคา600
ฮะ
600
600นั่งได้กี่คน
อ๋อลำละ600
ฮะ
สี่คน
สี่หรือ10
สี่
สี่คน
ครับ
อ๋อ
สี่
ที่ตะโกไปนี่คือเป็นอะไรเป็นน้ำตกเป็นน้ำตกว่าป่ะหรือว่าเป็นอะไร ที่ไปเที่ยวอ่ะ มันเป็นอะไร
มีแต่น้ำตก
น้ำตก อยู่ตรงหน้าผาไหม หรือว่าต้องเดินเข้าไปอีก
ไม่เดิน
อ๋อนั่งเรือไปแล้วเห็นเลย อ๋อ
ลำละ400เอ้ย600
นั่งได้4คน
150
ก็น่าสนใจ
ท่าเรือแห่งนี้ยังสามารถไปเที่ยว ที่น้ำตกกลูทอได้อีกมีรถรับจ้างบริการ ฝั่งพม่าคันละ 2,500 บาทไปกลับ ที่ชายหาดมีรถมาจอดพักนอน อีกด้านมีวัยรุ่นกางเต็นท์กันหลายเต็นท์เมื่อคืนนี้ ที่นี่กางเต็นท์ได้ฟรี และมีห้องน้ำให้บริการ ระหว่างเดินเล่น เห็นพระออกบิณฑบาต จึงขอร่วมใส่บาตรด้วยอนุโมทนาสาธุ แวะมาชมพระพุทธรูปที่วัดพระธาตุจุฬามณี ถ่ายภาพคู่กับน้ำตกทีมอโบ ที่ยังมีน้ำไหลอยู่บ้าง ได้เวลาเดินทางต่อ สายหมอกกับขุนเขาระหว่างทาง ป้ายทางขึ้นดอยม่อนคุย อยู่ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 157 ถึง 158 เป็นโปรแกรมครั้งต่อไป ทางเข้าชมแม่น้ำสองสี อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่เงา ระหว่างทางที่จะไปอำเภอสบเมย มีที่สำหรับกางเต็นท์แม่น้ำเงาใสสว่าง กับแม่น้ำยวมสีขุ่น รวมร่างกันไหลลงแม่น้ำเมย ไปพบรักกับแม่น้ำสารวิน แล้วจูงมือพากันไปออกทะเล ที่เมาะลำเลิงประเทศเมียนมาสถานที่จอดรถ ทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ เราจอดมอเตอร์ไซค์ใกล้เต็นท์ที่กลุ่มลูกหาบรอให้บริการ เพื่อไม่ให้เวลาผ่านไปโดยไร้ประโยชน์
นิทานทำจากสาร
ทำเครื่องจักสานระหว่างรอ เราจ้างลูกหาบ1คน ขึ้นและลง 400 บาทเหมา เป็นการให้เงินได้ทำงาน
อืม
จากที่จอดรถเดินไปอีก100 เมตร จะถึงทางขึ้นดอยพุ่ยโคมอเตอร์ไซค์ของเด็กๆในพื้นที่ขี่ขึ้นมาจอดใกล้ทางเดินขึ้นป้ายบอกระยะทางเดินขึ้น 800 เมตร มีที่พักระหว่างทาง 4 จุด ทางเดินขึ้นสะดวกสบาย เดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ยังไงก็ถึงดอยแน่นอน ผมใช้เวลาเดินขึ้นประมาณ 1 ชั่วโมง เวลาเดินลงประมาณ 40 นาที เมื่อเดินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อากาศเริ่มเย็นลง ดอยพุ่ยโคเป็นชื่อภาษากะเหรี่ยง ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งทุ่งหญ้าสีทอง จากการสอบถามลูกหาบแจ้งว่า มีชาวบ้านเดินทางมาพบ และมีต้นเดียวดายขึ้นที่หน้าผา เป็นจุดที่น่าสนใจ ช่วงเช้ามีทะเลหมอก จึงแจ้งผู้ใหญ่บ้าน และอบต.แม่ขะตวน มาพัฒนาพื้นที่ทำขั้นบันได ให้นักท่องเที่ยวเดินทางได้สะดวก สร้างสะพานรอบริมผาทำให้ต้นเดียวดาย เป็นจุดเด่นที่โดดเด่นยิ่งขึ้นพักเหนื่อยระหว่างทางที่ศาลา ซึมซับบรรยากาศของขุนเขา และเมฆที่ล่องลอย ดอกเอ็นอาจะพบเห็นบนภูเขา ที่มาพร้อมกับต้นสาบเสือ ที่มีให้เห็นตลอดระยะทาง และยังมีวัวขึ้นมากินหญ้า ระยะทางเหลืออีกไม่ไกล ช่วงพักก็ได้ชมวิวภูเขา ช่วยให้ผ่อนคลาย พ้นจากขั้นบันไดดิน ก็จะเป็นบันไดอิฐก้อน เดินได้สะดวกขึ้น ถึงยอดแล้วต้นเดียวดาย ที่ยืนรอรับผู้ที่มาเยือน กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว ค่อยสำรวจสถานที่ มีหอคอยสำหรับชมความงามในมุมสูง ด้านหลังสุดจะมีแท้งน้ำที่เก็บน้ำฝน เอาไว้ใช้ในห้องน้ำเท่าที่จำเป็น ห้องน้ำแบ่งเป็นชายและหญิง ป้ายแนะนำการใช้งาน เพื่อให้มีพอใช้สำหรับทุกๆคน สุขาหญิง สุขาชาย
โอเค เดินได้เลยถ่ายวิดีโอ <laughs> เออ แข็งแรงจังเลย สวัสดีจ้า
หอชมวิวเป็นหอสองชั้น สามารถชมวิวได้ 360 องศา นึกถึงคนออกแบบคนสร้าง มีความมุ่งมั่นในการนำอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาประกอบร่างด้านบน เป็นเจตนาเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ที่มาพักค้างแรมได้บรรยากาศดีที่สุด ต้องคารวะและขอบคุณผู้ที่สร้างสรรค์ในสิ่งนี้ ต้นเดียวดายกับสะพานไม้และราวเหล็ก เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของดอยพุ่ยโค จะว่าไปสิ่งก่อสร้างที่เพิ่มขึ้นมา ดูกลมกลืนได้เหมาะเจาะ ไม่แปลกแยกออกจากธรรมชาติ เป็นมุมมองที่ลงตัว การได้เดินอยู่ท่ามกลางขุนเขา ให้ได้คิดทบทวนวันเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการใช้ชีวิต มีทั้งความผิดพลาดหรือความสำเร็จ ตอนเด็กๆคนที่จะประสบความสำเร็จ ตามนิยามในสมัยนั้น ต้องมีรถ มีบ้าน มีเงิน มีทอง จึงจะถือเป็นคนประสบความสำเร็จ เมื่อวันเวลาผ่านไปผมพบว่า มันเป็นความจริงแค่บางส่วน คนที่ประสบความสำเร็จตามนิยามข้างต้น เริ่มออกมาเปิดเผยว่าการทำงานที่หนักเพื่อต้องการเงินให้คนทั่วไปนับหน้าถือตา ต้องมาป่วยในช่วงอายุ 50-60 ปี บอกว่าใช้ชีวิตไม่คุ้ม บางครั้งได้ขับรถออกไปต่างจังหวัด เห็นคนชนบทมีเวลากับครอบครัว ค่ำลงกินข้าวกันพร้อมหน้า แต่กับตัวเองยังต้องเดินทาง กินข้าวกับคู่ค้า แทนการกินข้าวกับคนในครอบครัว ยิ่งต้องนอนอยู่ในโรงพยาบาล กับอิจฉาคนที่แข็งแรง แต่มีรายได้น้อยกว่า เหมือนที่ผ่านมาทำงานหนัก เพื่อเก็บเงินทั้งหมดมาให้กับหมอ หรือแม้แต่นิทานที่เคยได้ฟัง ที่คนขับรถได้แต่งงานกับคุณนาย ที่ตัวเองคอยรับส่งดูแลแทนเจ้านาย เมื่อเจ้านายต้องป่วยตายก่อนวัยอันสมควร จึงรู้ว่าเงินทั้งหมดที่เจ้านายหามาได้นั้น มาให้กับตัวเขาเอง ช่วงตีสี่ท้องฟ้าเปิด เห็นหางของทางช้างเผือก ดวงจันทร์และดาวศุกร์กำลังลาลับ เพื่อส่งไม้ต่อให้กับพระอาทิตย์ มาส่องแสงให้ความสว่างแก่โลก แสงทองจากขอบฟ้าที่ธินกรส่งมาเป็นปรากฏการณ์ที่เห็นได้ทุกวัน แต่วันนี้ไม่เหมือนเดิม เพราะเป็นการชมดวงสุริยาบนยอดเขา ลูกหาบนำสัมภาระลงจากดอย ได้เวลาเดินทางต่อ ท่ามกลางสายหมอก ค่อยๆฟุ้งและรอวันสลายไป ผมขึ้นดอยพุ่ยโควันที่ 9 เดือน 12 ในวันที่ 11 เดือน 12 มีนักท่องเที่ยว ถูกขโมยล้อมอเตอร์ไซค์ทั้งสองล้อ ที่จอดอยู่ทางขึ้นดอยพุ่ยโค ไม่ได้จอดรถตรงที่จัดไว้ให้ โดยมีรถจอดกันหลายคัน แต่โดนขโมยแค่คันเดียว
เด็กๆมาต้อนรับกันใหญ่เลยเฮ้ มาถึงกอเซโลแล้วเฮ้
เส้นทางที่จะเดินทางไปกอเซโล จะว่าลำบากก็ลำบาก ผ่านมาแล้ว ผมว่าลำบากไม่มาก เพราะเราเป็นคนพื้นราบ ไม่ค่อยได้เจอถนนที่เป็นเนินสูงชัน และที่สำคัญเป็นเส้นทางที่ต้องผ่านหมู่บ้าน ชาวบ้านก็ใช้เส้นทางนี้สัญจร ก็จะเคยชินกับเส้นทาง เพราะต้องวิ่งทุกวัน เมื่อถึงหมู่บ้านผมจะใช้ความเร็วที่ลดลง เพราะจะมีเด็กๆออกมาโบกไม้โบกมือ เราไม่ชำนาญเส้นทาง หากมีปัญหาจะแก้ยาก ส่วนหนึ่งจะมีรถยนต์นำขนมมาฝากเด็กๆ ทำให้เด็กๆคุ้นเคยกับรถยนต์ของคนแปลกหน้า
ช้าช้าช้ากลับไปช่วยดันว่ะ ได้ ต้องช่วยดันแล้ว ได้
มีถนนช่วงนี้ที่เป็นดินเหนียว และแฉะตามที่เห็นก็ผ่านกันไปได้ดี ระยะทางจากโรงพยาบาลสบเมย มาถึงกอเซโล ม่อนเดียวดาย ประมาณ 50 กิโล ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง สายน้ำที่เห็นด้านล่าง ซ้ายมือจะเป็นแม่น้ำเมย ด้านขวาจะเป็นแม่น้ำสารวิน ไหลมารวมกันที่บ้านสบเมย เพื่อเดินทางต่อเข้าประเทศเมียนมา และออกทะเลอันดามัน ไกลแค่ไหนก็มีหมูกระทะบริการ เช้าวันใหม่มาพร้อมกับสายหมอก ผู้ที่มานอนรอก็ได้เห็นสายหมอกสมใจ ต่างไม่รอช้าที่จะหามุมถ่ายภาพกัน ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งมาเยือนที่นี่ กับสายหมอกที่เป็นฉากหลัง ขากลับถ่ายกับน้ำตกข้างทาง